สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Fin Fun ซีรีส์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แอนก็มีหนังสั้นจากเวียดนามมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ซึ่งหนังสั้นที่แอดจะมาแนะนำในวันนี้เป็นหนังสั้นที่ไม่ใช่ซีรีส์นะคะ แต่เป็นหนังสั้นประกอบ MV เพลงค่ะ แต่รับรองว่า production นี่อลังการงานสร้างมาก แถมพระนายและเรื่องราวใน MV ดีสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งในส่วนของการวิเคราะห์ MV นี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดนะคะ บวกกับข้อมูลที่แอดไปหาในอินเทอร์เน็ตมา ก็หากมีความผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ณ ท้องพระโรงแห่งหนึ่ง มีชายผู้หนึ่งผมยาวสีขาวกำลังบรรเลงเอ้อหูให้กับพระราชาและพระมเหสีฟัง ด้วยอารมณ์ที่ดุเดือดพลุ่งพล่าน จนหน้ากากของเขาหลุดออกมา แล้วภาพก็ย้อนกลับไปในอดีตถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น พระเอกซึ่งเป็นพระราชากำลังจับตัวคนร้ายที่ใส่ชุดสีดำแล้วจับตัวพระมเหสีเป็นตัวประกัน แต่ก็พลาดท่าถูกพระเอกยิงธนูใส่ทำให้ชายชุดดำจนถึงแก่ความตาย ในขณะที่พระเอกกำลังจะเข้ามาดูหน้าชายคนร้าย พระมเหสีจึงปัดเชิงเทียนให้ล้มลงเผาร่างคนร้ายทันทีทำให้พระเอกนึกสงสัยว่าเหตุใดพระมเหสีถึงต้องทำเช่นนั้น จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป ในคืนหนึ่ง ในขณะที่พระเอกกำลังร่องเรืออยู่ในสระบัวอย่างมีความสุขนั้น เขาก็ได้เหลือบไปเห็นดอกบัวดอกหนึ่งที่จู่ๆก็มีแสงเปล่งประกายออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ และเมื่อพระเอกจับดอกบัวนั้นขึ้นมา ก็ปรากฏร่างชายผู้หนึ่งที่มีผมยาวสีขาว พระเอกจึงอึ้งและตกใจมากกับสิ่งที่ตัวเองได้เห็นอยู่นั้น เขาจึงรีบอุ้มร่างของชายผู้นั้นกลับวังทันที เมื่อพระมเหสีเห็นพระเอกอุ้มนายเอกกลับมาจากสระบัว และนางได้เหลือบไปเห็นสร้อยคอที่นายเอกสวมติดตัวไว้อยู่นั้น ก็ทำท่าตกใจเล็กน้อย และทำท่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่นางก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป กลางดึกในคืนนั้น ในขณะที่พระเอกกำลังนอนหลับกับพระมเหสีอยู่นั้น ก็ทำให้เขานอนไม่หลับทั้งคืน เพราะจิตใจว้าวุ่นคิดถึงแต่นายเอกอยู่ตลอดเวลา เขาจึงได้เดินออกมาข้างนอก แล้วบังเอิญไปเห็นนายเอกที่กำลังเล่นเอ้อหูอยู่บนหลังคา โดยใบหน้าและท่าทีที่สวยงามของนายเอกนั้น ก็ทำให้พระเอกตกหลุมรักนายเอกโดยไม่รู้ตัว เขาจึงสั่งให้นายเอกเล่นดนตรีให้เขาฟังเป็นการส่วนตัว พร้อมกับให้นายเอกคอยติดตามเขาไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน นายเอกก็จะปรากฏตัวอยู่ที่นั่น จนความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนากันดีมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดพระเอกก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหว แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เกินเลยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง พระมเหสีมาเห็นทั้งคู่กำลังจูบกันอยู่บนเรือทำให้นางร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก และยิ่งได้เห็นว่าพระเอกทำปิ่นเงินรูปดอกบัว เพื่อหวังจะมอบมันให้กับนายเอก นางก็ยิ่งโกรธมาก จึงบุกไปหานายเอกที่ห้อง แล้วก็ชากนายเอกเข้ามาจูบด้วยความโมโห นายเอกจึงรีบผลักนางออกด้วยความงุนงง จากนั้นพระมเหสีจึงกระชากสร้อยคอที่นายเอกสวมไว้ติดตัว มาประกบกับสร้อยคอของนางที่นางซ่อนเอาไว้ เมื่อนายเอกได้เห็นสร้อยเส้นนั้นก็ทำให้ความทรงจำของเขาย้อนกลับมาในความคิด ในอดีตเขาและพระมเหสีเคยเป็นคนรักกัน และได้มอบสร้อยคอให้กันและกันเพื่อเป็นของแทนใจ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้นางถูกส่งตัวเข้ามาในวังเพื่อเป็นพระมเหสี แต่ถึงกระนั้นนางเองยังคงลักลอบติดต่อกับชายคนรัก และนัดเจอกับนายเอกอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งคืนวันหนึ่ง พระเอกจับได้ทำให้นายเอกรีบปลอมตัวเป็นชายชุดดำแล้วรีบใช้มีดจี้ไปที่คอของพระมเหสี เพื่อใช้นางเป็นตัวประกันเพื่อให้ตัวเองหลบหนีไป แต่กลับพลาดท่าโดนพระเอกยิงตายไปต่อหน้าต่อตาของพระมเหสี ในขณะที่พระเอกกำลังจะมาดูหน้าชายคนร้าย พระมเหสีจึงรีบปัดตะเกียงน้ำมันตกลงไปจนเผาร่างของนายเอกจนเกือบไหม้ แต่ด้วยความเสียใจนางจึงเก็บเส้นผมและสร้อยคอของนายเอกเอาไว้ในดอกบัวแก้ว แล้วทำพิธีปลุกเสกวิญญาณของนายเอกให้กลับมาเหมือนเดิมที่สระบัว ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกล่องเรือผ่านมาทางนั้นพอดี เมื่อนายเอกได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจของเขาเป็นอย่างมาก เพราะในอดีตเขากับพระมเหสีเคยเป็นคนรักกัน แต่ในปัจจุบันเขาก็รักพระเอกไม่น้อยไปกว่าพระมเหสีในอดีตเลย เมื่อเห็นนายเอกร้องไห้คร่ำครวญอยู่นั้น พระมเหสีจึงดึงเขาเข้ามากอด ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกได้เดินมาหานายเอกพอดีทำให้เขาได้เห็นภาพบาดตา และเข้าใจเรื่องทั้งหมดว่าในอดีตนายเอกนั่นเองที่เป็นชู้กับพระมเหสี พระเอกเสียใจมากที่เขาตกหลุมรักนายเอกโดยที่ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของนายเอกว่าเขาเป็นใคร แต่ความเสียใจของพระเอกก็เริ่มกลับกลายเป็นความแค้น และเมื่อถึงเวลาที่นายเอกจะต้องมาบรรเลงเพลงให้พระมเหสีและพระเอกฟัง พระเอกจึงจ้องมองเขากับพระมเหสีด้วยความโกรธแค้น จนกระทั่งเขาเก็บอารมณ์ไม่ไหว พระเอกจึงล้มโต๊ะเสวย แล้วชักดาบขึ้นมาเพื่อหวังจะปลิดชีพพระมเหสีทิ้งไปซะ เมื่อนายเอกเห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาขวางโดยการนำเอ้อหูที่เขาบรรเลงมาบังไว้ทำให้ดาบของพระเอกตัดเอ้อหูขาดเป็นสองท่อน แล้วก็ทำให้ดาบบาดเข้าไปที่หลังของพระมเหสีทันที เมื่อได้เห็นว่านายเอกปกป้องพระมเหสี พระเอกก็ยิ่งโกรธมากยิ่งขึ้น จึงใช้ดาบจี้ไปที่คอของนายเอก แต่ในขณะนั้นเองพระมเหสีก็ลุกขึ้นมา เพื่อจะเอาปิ่นปักผมที่อาบไปด้วยยาพิษมาแทงพระเอก แต่นายเอกก็รีบหันตัวของเขาเข้าไปรับปิ่นแทนพระเอกที่เป็นคนรักของเขาเช่นกันทำให้เขากระอักเลือดออกมา จากนั้นทหารก็ยิงธนูไปที่พระมเหสีที่คิดจะฆ่าพระเอกจนนางถึงแก่ความตาย พระเอกจึงจ้องมองนายเอกที่ค่อยๆหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาของเขา แล้วเขาก็หยิบปิ่นเงินรูปดอกบัวออกมา ซึ่งเป็นปิ่นที่เขาหวังจะมอบมันให้กับนายเอก แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ทำ แล้วทัดปิ่นไปที่หูของนายเอก พร้อมกับกอดศพของนายเอกเอาไว้แน่นด้วยความรัก โดยความเศร้าโศกเสียใจของพระเอก เขาก็ให้หมอผีทำพิธีปลุกเสกวิญญาณของนายเอกขึ้นมา จนกระทั่งเวลาผ่านไปก็ไม่มีวี่แววว่านายเอกจะฟื้นขึ้นมา จากนั้นดอกบัวแก้วของนายเอกก็ไหม้และสลายไปในที่สุด พระเอกจึงนำร่างไร้วิญญาณของนายเอกกลับมาที่ตำหนัก แล้วสั่งให้นางในชำระร่างกายแล้วเตรียมข้าวของ เพื่อจัดพิธีสมรสของเขาและนายเอก ซึ่งงานนี้พระเอกเป็นคนลงมือแต่งหน้านายเอกด้วยตัวเอง ทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานตามธรรมเนียมอย่างถูกต้อง จากนั้นพระเอกก็ประกาศแต่งตั้งนายเอกให้เป็นพระมเหสีทำให้เหล่านางในและขันทีต่างก็หวาดกลัวที่พระเอกแต่งงานกับศพ จนเมื่อเวลาผ่านไปร่างไร้วิญญาณของนายเอกก็เริ่มแปรสภาพ เพราะร่างของเขาเริ่มเน่าและเป็นแผล พระเอกจึงรีบนำร่างของนายเอกกลับไปแต่งหน้า เพื่อที่จะกลบแผลเหล่านั้นและทำเหมือนว่านายเอกยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นเขาก็ได้ดื่มเหล้ากับร่างไร้วิญญาณของนายเอกด้วยความเสียใจ แล้วพระเอกก็จินตนาการว่านายเอกยังอยู่ข้างกายเขาตลอดเวลาไม่เคยจากไปไหน จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป ร่างไร้วิญญาณของนายเอกก็เริ่มกลับมาเน่าอีกครั้ง พระเอกจึงรีบแต่งหน้าเพื่อกลบบาดแผลให้กับนายเอกแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะเหล่าแมลงกัดกินแผลของนายเอก และร่างของเขาก็เริ่มย่อยสลาย พระเอกไม่มีทางเลือก จึงจำใจนำร่างไร้วิญญาณของนายเอกไปฝังที่สุสาน ในระหว่างการเดินทางและพระเอกกำลังร้องไห้เศร้าโศกเสียใจอย่างคร่ำครวญอยู่นั้น จู่ๆโลงศพของนายเอกก็ได้เกิดการเคลื่อนไหว แล้วร่างของเขาก็ลอยออกมาทำให้พระเอกที่รีบออกมาดูก็ดีใจมาก จากนั้นนายเอกก็ลอยเข้ามาใกล้ๆพระเอกแล้วใช้นิ้วชี้ไปที่ปลายจมูกของพระเอกด้วยความแผ่วเบาทำให้ความทรงจำของพวกเขาได้ย้อนกลับมาในความคิดของพระเอก ก่อนที่ร่างของนายเอกจะค่อยๆลอยหายและสลายไปในอากาศ พระเอกเสียใจมาก ขาทั้งสองข้างของเขาอ่อนแรงจนทำให้เขาต้องล้มลงไปกับพื้น แต่แล้วจู่ๆก็มีแสงไฟจากไฟฉายส่องมาที่ตัวของพระเอก พระเอกจึงจ้องไปที่แสงไฟนั้นอยู่สักพัก ก็ปรากฏร่างของชายผู้หนึ่ง ผมยาวสีขาว ใบหน้าคล้ายกับนายเอกเป็นอย่างมาก ชายคนนั้นจ้องใบหน้าของพระเอกอยู่สักพัก แล้วหยิบรูปถ่ายของเขาขึ้นมาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน จนเขาเข้าใจว่าพระเอกนั่นก็คือเพื่อนของเขาที่อยู่บนรูปถ่าย นายเอกจึงรีบวิ่งเข้าไปกอดพระเอกทันที แล้ว MV เรื่องนี้ก็ได้จบลงค่ะ ถึงจะจบแบบงงๆ แต่แอดคิดว่าจบแบบนี้น่าจะมีภาคต่อแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่า MV เพลงนี้จะออกไปได้หลายปีแล้วก็ตามนะคะ แต่แอดเชื่อว่าหากมีภาคต่อ MV เพลงนี้จะต้องปังแน่นอนค่ะ หากใครที่ยังไม่ได้ดู MV เพลงนี้นะคะ แอดบอกเลยว่าพลาดมากๆ เพราะว่า production ดีงามมากๆ costume เอยเสื้อผ้าหน้าผมแสงสีคือดีมากๆ จนแอดคิดว่านี่ฉันกำลังดู MV เพลงหรือซีรีส์วายกันแน่ ส่วนคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์จากความคิดเห็นส่วนตัวของแอดเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่ดูแล้วมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้าแอดจะมารีวิวหรือว่าแนะนำซีรีส์เรื่องไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า